ทางเก็บหน้ากู
ฮาเลลูยา
อย่าพูดเยอะดิแม็กแมสเซนเจอร์
ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา
ออก ใครบอกกูแม็กแมสเซนเจอร์เดี๋ยวกูเลอบาเลต้าอะไรอย่างเงี้ย
อย่าบัง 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 อย่าบังพวงมาลัย
เอ้า เอ้า เอ้า
ถ่านหกหมด
เฮ้ย
ถ่านหกหมด หยุดก่อน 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 หยุดก่อนถ่านหกหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ถ่านหก
เหี้ย
ใครมันทำอะไรวะ
อ๋อ
โอ้โห
ไอ
เชฟออฟเฮียอะไรมันกูเกิดกูลงมามันหงายอยู่แล้ว กูเพิ่งลงมาไอ้เหี้ย
อืมเอาคืนโอ้ยโอ้ย เฮ้ยพอพอพอ
ไอ้เหี้ย ไปขนใหม่เลยไอ้เหี้ยเอ้ย
คนขับรีบ
มึงอย่ามาโทษกูเลยเว้ยกูไม่กูไม่มีผิดนะถูกเอ็มนูนอยู่คนเดียวอ่ะตอนนั้นอ่ะ
เฮ้ย
หลักฐานก็มีนะ
อย่า
ซี ซี ที วี อ่ะ
ไป
รถรถรถติดกระเป๋าอยู่นะครับ
ขำอย่างเดียว ขำอย่างเดียวเลยพี่พายุ
เฮ้ยเต็มตาเลย
แล้วใครมันขับรถวะให้ขอร้อง
ไม่ไหวแล้วลาก่อน
หยุดเถอะ
คนหล่อหลอม กูมาหล่อหลอม
มาคนละไม้คนละมือ
ไปแล้ว ลาก่อนเว้ย
คนละ
เอ้ยโอ้โห สังคนหล่อหลอม
จะมีอยู่คนเดียว